สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆแฟนเพจฟอร์ดป้ายแดง by สิริทุกท่านนะคะวันนี้นะสิอยู่กับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น WILDTRAK นะคะ สีส้มขับสองนะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาท คันนี้นะทำการยกมานะคะ หน้า สาม หลัง สอง นะคะ ในเซ็ตยก Profender แล้วก็ชุดเหล็กทั้งคันนะคะ เดี๋ยวสินะคะจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปชมนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านบนนะคะตัวนี้นะคะใส่เป็นสกู๊ปฟิตนะคะบานใหญ่เต็มๆแบบนี้นะคะทำสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัดเป็นพื้นดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ม้ามัสแตงสีส้มนั่นเองค่ะ ขยับมานะคะตัวไฟหน้านะทำการเพิ่มเติมไปนะคะ เป็นไฟหน้า ตัวนี้นะทำการอัปเกรดไปนะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ เป็นไฟสามขีดค่ะ ตัว Daytime นะคะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับวงแหวนครอบแก้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ใส่ในส่วนของตาแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยครอบไฟหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมานะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าทรงของรถแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ทำเป็นพื้นดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือฟอร์ดสีดำนะคะ ตัดด้วยสีส้มนั่นเองค่ะ FORD ตัดขอบสีส้มค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่ๆด้านหน้าแบบนี้นะคะ เป็นกันชนหน้านะคะของ HAMER นั่นเองนะคะ รุ่น King Series Plus ค่ะ ตัวพัดของเขานะคะ จะโอบขึ้นมาด้านบนเลยนะคะ เต็มๆด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะ จุดเด่นเป็นโลโก้ HAMER นะคะ เพิ่มเติมเป็นห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงสองฝั่งนะคะ แล้วก็ไฟ double light นะคะสองดวง ไฟเลี้ยว ไฟหรี่นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกในตัวค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ด้านล่าง ใส่ให้นะคะ เป็นกันกระแทกใต้ท้องเครื่องนั่นเองค่ะ คันนี้นะทำการยกมานะคะ หน้าสามหลังสองนะคะ ในเซ็ตยก Profender นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ใส่ในส่วนของโช้ค Profender เป็นโช้ค Profender นะคะ สองจุดศูนย์ monotube นะคะ ปรับระดับขึ้นไปนะคะ สาม นิ้วนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ที่ต้องยกไปแล้ว สาม นิ้วนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของปีกนกปรับองศานะคะ ของ Profender สีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็ก เอ็กซ์ ดี นะคะ ตัวนี้นะคะ Offset ลบสิบแปด ค่ะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ลายแม็กค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนยางนะคะ ใช้เป็นยางของ บี เอฟ Goodrich นะคะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ สองแปดห้า นะ ทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นยาง เค โอ ทู นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ แล้วก็ทนต่อแรงฉีกขาดของตัวยางนั่นเองค่ะ ขยับมานะคะ ด้านบนตัวนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ เป็นคิ้วล้อสไตล์ออฟโรดนั่นเองค่ะ ที่รับกับตัวกันชนด้านหน้าของรุ่น HAMER นั่นเองนะคะ หก นิ้วนะคะ เท่ๆแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ snorkel นะคะ ตัวนี้นะคะ ติดเพื่อเพิ่มความดุดันนะคะ ให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ และสติกเกอร์นะคะ ตัวม้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ แล้วก็ลายสาดโคลนนะคะ ถึงด้านท้ายกระบะเลยนะคะ เป็นตัวม้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวหนังสือนะคะ พี พี เค Transport นั่นเองค่ะ สีชมพูนะคะ ตัดด้วยขอบสีแดงค่ะ และคันนี้นะคะ ทำการเปลี่ยนนะคะ บันไดข้างนะคะ ใช้เป็นของ HAMER นะคะรุ่น Shadow นั่นเองค่ะเป็นบันไดเหล็กนะคะด้านข้างนะขึ้นลงสะดวกสบายนะคะแล้วก็แข็งแข็งแรง ทนทานด้วยค่ะเบ้ารองมือใส่แล้วนะคะคิ้วกันสาดใส่แล้วนะคะส่วนราวหลังคาด้านบนนะคะทำการติดนะคะในส่วนของ rack หลังคานะถาดใส่สัมภาระของรุ่น HAMER นะคะซึ่งถาดตัวนี้นะคะมีไฟสปอตไลท์รอบคันเลยค่ะตัว light bar ด้านหน้านะคะแนวยาวนะคะแล้วก็ไฟสองฝั่งนะคะส่วนด้านข้างก็จะมีไฟสปอตไลท์ด้านข้างด้วยค่ะ ขนใส่สัมภาระได้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะตัวนี้เป็น roll bar เหล็กนะของรุ่น HAMER เป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะคะยาวสุดท้ายกระบะเลยนะคะจุดเด่นเป็นตัวหนังสือสีแดง HAMER นะคะแล้วก็ลูกเล่นของตัว roll bar เขานะคะเพิ่มเติมตัวนี้เป็นไฟแนวยาวนะคะสีขาวนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะที่ทำการเปลี่ยนบล็อกเดิมออกนะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะลายปีกผีเสื้อพร้อมกับลายเส้นค่ะมาพร้อมกับโคมดำนั่นเองค่ะแล้วก็ฝาท้ายนะคะฝาท้ายกระบะก็ทำการเสริมหล่อไปนะคะเป็นฝาท้ายกระบะเว้าโลโก้ค่ะพื้นดำด้านนะคะตัวหนังสือ Ford FORD นะคะสีส้มนะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่น WILDTRAK นะคะเป็นฝาท้ายที่ผ่อนแรงนะคะได้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผู้หญิงนะคะใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะนี่เลยค่ะเปิดปิดนะคะได้มือเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายนะคะก็ใส่เป็นของรุ่น HAMER นะคะรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ ค่ะเพิ่มเติมนะคะตัวนี้นะคะเป็นไฟถอยนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะคะห่วงแดงโอเมก้าสองฝั่งเพจกันลื่นนะคะแล้วก็ ไฟสองป้ายทะเบียนค่ะเพิ่มเติมตัวนี้นะคะเป็นบอลลากปากนกแก้วค่ะเดี๋ยวสินะคะจะพาให้ชมนะคะใต้ท้องรถนะคะคันนี้นะคะว่าทำการยกหน้าสามหลังสองนะคะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะคะไปดูเลยค่ะ ตัวนี้นะทำการเปลี่ยนโช้คให้นะคะเป็นโช้ค สองจุดศูนย์ นะคะ monotube แบบนี้นะคะนี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะยกไปสองนิ้วนะทำการหนุนนะคะส่วนของก้อนหนุนสองนิ้วสีฟ้านะคะแล้วก็ตัวสาแหลกนะคะตัวรัดนั่นเองค่ะเดี๋ยวสินะคะจะพาไปชมนะคะว่า ความหล่อความดุของคันนี้นะคะที่ยกมาหน้าสามหลังสองหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น WILDTRAK นะคะราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาทคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะเกียร์ สิบ สปีดนะคะแรงม้าเขาสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าเลยค่ะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะอยากแต่งสไตล์นี้นะคะหรือสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะยังไงก็ทักเข้ามานะคะสอบถามพูดคุยกับสิได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถเจ้ารุ่น WILDTRAK นะคะขับสองนะคะราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาท คันนี้นะที่ทำการยกมานะคะหน้าสามหลังสองแล้วก็ชุดเหล็ก HAMER ทั้งคันนะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามหาสิได้นะคะได้ที่เพจ ฟอร์ด ป้ายแดงบายสิรินะคะหรือสายด่วนนะคะโทรตรงหาสินะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด สาม สอง นะคะออกรถ ฟอร์ดแต่งรถสวยนะคะต้องเพจสิรินะคะสำหรับวันนี้นะคะสิขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ